ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมแอดไม่ได้ลงวันหนึ่งเนาะพอดี งานที่ร้านเยอะนะครับ เลยไม่ได้มีเวลานะครับ ก็ชมต่อในคลิปนี้เลยนะครับ ก็จะหาหลักสิบล่างนะครับเนาะ จับคู่ชุด 2 ตัวบนไว้แล้วเนาะตัดให้บ้างบางส่วน แล้วก็รอหลักร้อยนะครับ ผมแต่ทีนี้ลงล่างกันก่อน ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฟังคำเตือนกันสักนิดนึงนะครับ แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลัง ขาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น คัดสูตรหวยเด็ด Channel สมุดเล่มของหลักสิบล่างเนาะแอด มันเต็มหน้ากระดาษแล้วเนาะเต็มหน้ากระดาษยังไม่ได้ลอกนะครับ ก็เลยมาทำต่อเอา ลอกไว้นี่ก่อนเลย เดี๋ยวยังไม่มีเวลาลอกใส่เล่มใหม่เนาะ ก็ยกมาในสูตรที่เดินต่อเนื่องก็จะมี 1 2 3 4 5 สูตร แต่ทีนี้ ที่เดินยาวก็จะไฮไลท์หน้าหลังแบบนี้นะครับผมในงวดที่ผ่านมาเขาก็เดินต่อ แล้วก็หลุด2งวดหลุด2สูตรนะไม่ใช่2งวดหลุด2สูตรเดี๋ยวนี้แอดมาหามาเพิ่มสูตร1สูตรนี้นะสูตรที่4กับสูตรที่5หามาเพิ่มนะ สูตรนี้ยังเดินต่อเดินยาวยังไม่สะดุดนะครับผม แล้วตอนนี้เดี๋ยวทำเสร็จลองเอา3สูตรนี้ชนกันดูด้วยเนาะเหมือนทุกๆงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรแรกนะครับผม สูตรหลักสิบล่างเนาะงวดวันที่2เดือน1 68ใช้หลักหมื่นบวก10บน บวก10หน่วยล่างบวก5คงที่นะครับ5คงที่ก็จะได้เท่ากับ9บวก6เนาะ9บวก6ได้5 5บวก3ได้8 8บวก5ได้3 3 4 5บวก2ได้7 7 8 9บวก2ได้1 1แล้ว2ก็จะได้8ตัวอยู่ที่3 4 5 6 7 6ไม่มี3 4 5 7 8 9 1 2นะครับผม สูตรแรกเนาะ8ตัว <coughs> ทำคงที่ไว้ก่อนตาจะไม่ลายเนาะ สูตรที่2หลักแสนนะบวกหน่วยคอ4บวก1คงที่0ไม่นับเนาะก็จะได้เท่ากับ9บวก1ได้0 0มาวางไล่ไป3 4 5 6 7 0 1 2 3 4 5 6 7อันสีส้มนี้นะครับผมก็จะเหมือนแบบอยู่ในเล่มของหลัก10หลักหน่วยทั่วไปที่แอดได้ทำให้ดูเนาะก็คือว่าตำแหน่งที่มันมีสีส้มนี้นะครับก็คือ ไม่มาแล้วประมาณ20กว่างวดนิดๆ20นิดๆนะครับผมรอดูอีก 2-3 งวดถ้าไม่มาตำแหน่งนี้ ในอย่างสูตรนี้ ตำแหน่งที่5เป็นสูตรเฝ้าระวังหมายความว่าบางครั้งบางที20 21งวดงวดที่22ลอยมาอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยว่าให้สักเต็มที่25งวดก่อน ถ้าถึง25งวดปั๊บค่อยเอาออกเป็นดับเนาะก็จะใช้7ตัวนะครับผม นี่ก็จะได้ 0 1 2 3 4 5 6 7นะครับสูตรนับเรียงเนาะสูตรที่2นะครับสูตรที่3ใช้10ล่าง3ครั้ง บวกด้วย หน่วยค2แล้วก็ร้อยค3นะครับผม หน่วยค2ร้อยค3แล้วบวก8คงที่ก็จะได้เท่ากับ2 3 6 6บวก2ได้8 8บวก8ได้6 6บวก8ได้4เนาะ4 5 6บวก2ได้8 8แล้ว9 0 1 2เหมือนเดิมนะครับตำแหน่งที่3กับตำแหน่งที่6นี้เนาะก็เป็นเฝ้าระวังนะครับก็จะได้8ตัวอยู่ที่4 5 6 8 9 0 1 2ในหลัก10ล่างของสูตรนี้นะครับผม นี่ก็คือสูตร3สูตรที่เดินยาวยังไม่สะดุดนะทีนี้เป็นสูตรที่เอามาเสริมนะครับผม สูตรแฟต2นี้นะครับผมเป็นสูตรที่4ใช้10หน่วยล่างบวกกันได้เท่าไหร่คูณ4แล้วค่อยบวก1อีกทีหนึ่งนะครับผมก็จะได้เท่ากับ3 4 12 2บวก1ได้3 3ไล่ไป3 4 5 6 7บวก4ได้1 1 2อันนี้จะได้เป็นที่7ตัวเนาะอย่างนี้แหละไปตรงนี้เขาก็เคยเฝ้าระวังเหมือนกัน ทีนี้ก็ มันไม่มานานแล้วก็เลยให้เป็นดับก็เลยใช้7ตัวนะครับผมเนาะ3 4 5 6 7 1 2นะครับผมในสูตรที่4นี้ ส่วนสูตรที่5นะครับสูตร9/1ใช้ หน่วยบน บวกหน่วยล่างแล้วบวก4คงที่ ก็จะได้เท่ากับ3บวก1ได้4 4บวก4ได้8 8 9 0 8 9 0 1 2บวก2ได้4 4แล้วไล่ไปเป็น5 5แล้วบวก2ได้7อันนี้8ตัว8 9 0 1 2 4 5 7นะครับผมครบเนาะ1 2 3 4 5สูตรนะครับผมเนาะวิธีทำตามนี้เลยนะครับผม เดินดีนะครับ3สูตรนี้เดินดีเดินต่อเนื่องยาวแต่ทีนี้ในงวดนี้จะเป็นยังไงนะครับผมส่วน2สูตรนี้มาเสริม เอามาชนกันนะครับผมก็จะได้หลัก10ล่างเอามาวางไว้นี่นะ5สูตร สูตร7สูตร B5 สูตร 2B นี่ดาวยังไม่สะดุดอันนี้เอามาเสริม จาก5สูตรเอามาเรียงกันไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็สีส้มๆมาร์กไว้นี่ก็คือเฝ้าระวังนะ แล้วทีนี้ปากกาสีแดงแถวข้างบนจาก0ถึง9เอามาเรียงกันแทนค่าหลัก10ล่างเอาไว้ก่อนนะครับผม แล้วทีนี้จาก0ถึง9จะมีตัวไหนชนที่กี่สูตรเอามาเรียงไว้นะครับ0ชน3สูตร1 2 3 0ชน3สูตร1 5สูตร2 5สูตร3 3สูตร4 5สูตร5 5สูตร6 3สูตร7 4สูตร8 3สูตร9 3สูตร นะครับเนาะ ก็จะเห็นได้ว่าที่ชนครบ5สูตรก็จะมี 1 2 4 5 1 2 4 5 แต่ทีนี้แอดเอามาเรียงไว้ตรงนี้มี 2 มี 4 มี 5 มี 1 แล้วก็ 7 ทำไมถึงได้เรียงแบบนี้ก็คือเนาะเริ่มจากเนาะ เริ่มแรกเลยก็คือ เอาเลขดับนะ แอดไม่ได้เอามาเยอะนะเอามาแค่ที่มันเดินต่อเนื่องนะครับก็คือดับจุดสีดำๆก็คือ ดำๆน้ำเงินเนี่ยเข้มๆเนี่ยคือแทนค่าดับ1สูตรนะ1จุดดับ1สูตรแล้วสีแดงๆนี้ก็คือดับล่างทุกหลัก นะ ดับล่างทุกหลัก7ติดดับล่างทุกหลัก2สูตรแต่จะอยู่ไหมนะครับถ้าชอบก็นำไปใช้ได้เลขไหนที่มันติดดับเนาะอันนี้ตามสูตรเพียงเท่านั้น3ติดดับธรรมดา1สูตรและติดดับล่างทุกหลัก1สูตร1ชน5สูตรครบติดดับล่างทุกหลัก1สูตร0ชน3สูตรใกล้เคียงแต่ว่าไม่ได้เอาหรอกแต่นี่อธิบายให้รู้ว่ามันติดดับล่างทุกหลัก2สูตรและติดดับล่างติดดับธรรมดา1สูตร แอดก็เลยให้2 4 5ที่มันไม่ติดดับเลย มาเรียงไว้เป็นเด่น นะเป็นเด่น <coughs> เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยตัดทีหลังเนาะอันนี้ให้เด่นไป3ตัวก่อน เดี๋ยวค่อยตัดอีกทีหนึ่งจากเลขเด่นนะแล้วก็แต้มรวมเนาะ เด่นหลัก10ล่างงวดประจำวันที่2เดือน1 68ตัวแรกคือ2ตัวที่2ก็คือ4ตัวที่3ก็คือ5นะ อันนี้เรียงจากที่เขาเด่นแล้วก็เขาไม่ติดดับนะส่วนทีนี้ทำไมถึงให้รองที่1แล้วก็7ก็คือ1ติดดับล่างทุกหลัก1สูตรถ้าเขาอยู่เนาะหรือว่าอยู่ไม่อยู่ก็เอาเราไม่ทิ้งเพราะมันชนเยอะก็เลยเอาไว้ก่อนก็เลยให้เป็นรองนี้ขีดเส้นใต้เฉยๆนะครับผมเนาะ แล้ว7ทำไมให้ ก็คือ7ชน4สูตรใกล้เคียง5นะบางครั้งบางทีเขาก็หลอยมาที่ ใกล้เคียง จาก5สูตร ชน5สูตรไม่มามาที่ชน4สูตรเนี่ยเขาก็เคยเป็นแต่ติดดับล่างทุกหลักด้วยแต่มันก็ใกล้เคียงด้วยก็เลยให้เป็นตัวรองตัวกันเนาะอีกตัวหนึ่งแต่เด่นก็คือไฮไลท์เต็มตัวนะครับผมเนาะ แล้วทีนี้นะครับ ถ้ารองเนาะลองเอา 1 2 3 สูตรนี้ที่มันเดินยาวต่อเนื่อง มาชนกัน จะได้ที่ตัวไหนแอดลองชนดูแล้วเนาะเอาแบบที่ชนครบ3สูตรเลย ไม่ได้เอาแบบมีรองมีอะไรแบบนี้ ชนครบ3สูตรที่ไม่เกี่ยวกับดับ มันได้ดังนี้นะครับนี่ ได้4 5 7 1 2ได้5ตัว นี่นะ4 5 7 1 2 4 5 7 1 2 4 นี่ละ อันนี้มี7ไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ 4 5ไม่มี7ไม่มี7ตัวนี้ไม่มี7 4 5 1 2อันนี้7ไม่มีเนาะลืมไปโทษทีนะครับผมก็คือตรงนี้ไม่มี7 ไม่ <coughs> มี7สูตรที่สูตร 2B ไม่มี7นี่มันก็เลยชนกันอยู่ที่4 5 1 2นะ4 5 1 2นี่ก็เลยเอามาเรียงไว้ตรงนี้ก็เลยแบบว่า1มันก็ติด ดับด้วยก็เลยให้เป็นรองไปส่วน7นี้เนาะอย่างที่บอกนะครับผมเนาะ มันใกล้เคียงแต่ติดดับล่างทุกหลักแต่ถ้าเกิดเผื่อใครชอบเนาะ ก็เอาไว้ให้เป็นตัวกันแต่ทีนี้เวลาจับคู่เด่น จับคู่เสร็จแล้วแอดก็จะขีดช่องสี่เหลี่ยมไว้ให้อันไหนเด่นอันไหนรองให้ชัดเจนเนาะทำแบบนี้เราจะได้รู้ว่าถ้าเกิดสูตรเขาเข้าจริง มันจะมาต่อที่ เข้าที่เลขเด่นหรือจะเข้าที่เลขรอง หรือจะเข้าที่ตัวไหนหรือจะมาไหมเราจะได้รู้เนาะครับเนาะ เป็นอันว่าสูตรนี้แอดมองพลาดไป <laughs> มองพลาดไม่มี7เนาะ ไม่มี7ก็แสดงว่าชนกันอยู่ที่2 4 5 1เนาะ4 5 1 2สลับกันนะครับ ชนกันที่4ตัวเหมือนกับที่ชน5สูตรนี้เลยเนาะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์มา ต่อในงวดถัดไปเนาะ ครับผมเนาะถ้าชอบก็นำไปใช้นะครับไม่ชอบก็มองข้ามผ่านไป สรุปในคลิปนี้นะครับผมให้ไป3ตัวก่อน เดี๋ยวค่อยไปตัดเนาะเดี๋ยวค่อยไปตัด 2 4 5รองนี้ขีดเส้นใต้ไว้เนาะจะมีมาให้เห็นในหลัก10ล่าง งวดที่จะถึงนี้ไหมนะมันมา2อีกแล้วงวดที่ผ่านมา2 1งวดนี้จะมี2ไหมเนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเนาะ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าก็จะเป็นหลักหน่วยล่าง จับได้เท่าไหร่ยังไงได้ตัวไหนยังไงก็จับคู่กันเหมือนกันกับชุดบนเนาะ ครับผมฝากไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ